เริ่ม
กับผมนักเรียนนายร้อยธนทัศน์ กาญจนแพทย์กูล ชั้นปี 4 ตอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภาคภาษาอังกฤษ เลขที่ 31 ครับ สวัสดี ผู้เข้ารับการฝึกทุกนาย วันนี้ผู้ฝึกได้รับมอบหมายให้ไปฝึกในท่าตามระเบียบพัก จุดประสงค์ เพื่อให้เป็นแบบแผนเดียวกันกับหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ประโยชน์ใช้ในการเข้าเวรยามในท่าที่ไม่ได้ประกอบอาวุธ การออกคำสั่งเป็นการออกคำสั่งแบบแบ่ง โดยจะออกคำสั่งว่าตามระเบียบพัก ตามระเบียบพัก ต่อไปจะเชิญผู้ช่วยครูมาแสดงตัวอย่างที่ถูกต้อง ผู้ช่วยครูหน้าแถวประจำที่
ประจำที่
สำหรับท่าตามระเบียบพัก การปฏิบัติจะให้ผู้ปฏิบัติวาดเท้าซ้ายไปทางข้างตัว โดยจะให้ระยะประมาณ 1 หัวไหล่ และมือทั้งสองข้างไขว้ไว้ด้านหลังบริเวณเข็มขัด โดยให้มือซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ต่อไปจะให้ผู้ช่วยครูแสดงตัวอย่างที่ถูกต้อง ผู้ช่วยครูแถวตรงตามระเบียบพัก จะสังเกตได้ว่าผู้ช่วยครูเนี่ยจะวาดเท้าไปทางด้านซ้าย และความกว้างของเท้าทั้งสองข้าง จะอยู่ระดับเดียวของหัวไหล่ และมือทั้งสองข้างจะชิดที่ด้านหลังบริเวณเข็มขัดสนามผู้ช่วยครูแถวตรงเพิ่มเติมสำหรับท่าแถวตรงคำว่าแถวจะให้ผู้ปฏิบัติสูดหายใจพูดหวดสั้นๆ และคำว่าตรงให้นำเท้าซ้ายเข้ามาชิดในลักษณะท่าตรง และหลังจากนั้นให้ทำการยกอกอาจจะให้ดูผู้ช่วยครูอีกรอบหนึ่งผู้ช่วยครูตามระเบียบพักแถวสังเกตดีๆแถวตรงสำหรับท่ายกอกจะไม่ใช่การที่เรากดหน้าลงไปจะเป็นการล็อกคอล็อกทุกอย่างยกแค่บริเวณอกขึ้นมา เอาต่อไปจะให้ดูด้านหลัง ผู้ช่วยครูกลับหลัง หัน ตามระเบียบ พัก ดูที่มือของผู้ช่วยครูเนี่ย มือขวาจะทับมือซ้ายบริเวณสำคัญสนาม และนิ้วโป้งจะไขว้กันในลักษณะนี้ ผู้ช่วยครูแถวตรง กลับหลังหัน เอาต่อไป จะให้ผู้รับการฝึก ฝึกเป็นภาพรวมเวลา 30 นาที และฝึกแยกการเป็นหมู่เป็นหมวด เวลา 20 นาที และหลังจากนั้นจะให้พัก ระหว่างการฝึกเป็นเวลา 10 นาที เมื่อพักเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะให้กลับมารวมการสำหรับการตรวจสอบอีก 30 นาที หากผู้ใดตรวจสอบไม่ผ่าน จะมีการฝึกเพิ่ม ตามมาทันที เอาต่อไปเป็นการฝึกรวมการ ให้ผู้รับการฝึกทุกนาย ทำไปพร้อมกับผู้ช่วยครูได้เลย ทั้งหมดแถว ตรง ตามระเบียบ พัก สำหรับการปฏิบัติครั้งแรกถือว่า ทำได้ไม่ดี ไม่มีความพร้อมเพรียงกัน ความแข็งแรงนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่มีเลย ความตั้งใจ ยังไม่เห็น ขอดูการแก้ไขนะครับ รอบถัดไป หมดแถว ตรง ตามระเบียบ พัก คนนั้นทำดีๆ แถว ตรง เอาต่อไปจะให้แยกฝึก เป็นหมู่เป็นหมวด เชิญครูฝึก ผู้ หยุด เชิญผู้ช่วยฝึก แยกผู้ฝึกได้เลยครับ เอาต่อไป เป็นการตรวจสอบ ขอให้ทุกนายตั้งใจ ทั้งหมดแถว ตรง ตามระเบียบ พัก การตรวจสอบในรอบแรกถือว่าทุกนาย ทำได้ดี มีการพัฒนาที่ดีขึ้น มีความตั้งใจมากขึ้น ชื่นชม แถว ตรง ตามระเบียบ พัก นายนั้น ขอให้ตั้งใจมากกว่านี้ เชิญ ผู้ช่วยฝึก นำนักเรียนนายนั้น แยกไปฝึกเพิ่มได้เลยครับ แถว ตรง ตามระเบียบ พัก ดี แถว ตรง ตามสบายพัก และฟังไปด้วย สำหรับการฝึกในวันนี้ ขอบคุณทุกนายที่มีความตั้งใจ ถึงครั้งแรก มันเป็นการฝึกครั้งแรกมันอาจจะไม่ดี 100% แต่ทุกนายก็แสดงความตั้งใจและมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ขอชื่นชม หลังจากนี้หลังจากจบการฝึกไปเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกนาย ทบทวนการฝึกด้วยตัวเอง หรือจะให้เพื่อน ฝึกกับเพื่อนก็ได้ ให้เพื่อนช่วยดูท่าทางที่ถูกต้องแข็งแรง หลังจากนี้ มีนายใดสงสัยหรือไม่ ถ้าไม่มี ผู้ฝึกขอขอบคุณสำหรับความตั้งใจในวันนี้ เชิญเลิก